สวัสดีครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากพ่อเนาะตอนพ่อเล่าบนรถนะครับ วันนี้ก็ อ่าพ่อกับแม่ไก่เนาะเจ๊ไก่ดันทุกเคสเนาะก็จะไปเชียงใหม่เนาะ ก็คือมันจะมีลูกค้าอยู่แปลงหนึ่งเนาะที่กู้แล้ววงเงินได้ได้น้อยเนาะ ตอนนี้ก็ พอดีมี connection เนาะอยู่อีกกะอีกธนาคารหนึ่งที่เชียงใหม่เนาะ ก็ไปที่โน่นนะน่าจะได้วงเงินเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะที่จะเล่าให้ฟังว่าเอ่อจริงๆถ้าเราแบบไม่ยอมแพ้เนาะ เราก็จะแบบ ลองหาเส้นทางเนาะคิดค้นเส้นทางและอีกอันนึงที่สำคัญมากก็คือ connection นะหรือว่าคนที่เรารู้จักเนาะ อ่าหรือว่าคนที่พร้อมจะช่วยเราเนาะอันนี้เราก็ต้องพยายามหาแล้วก็สร้าง connection ให้เขานะให้เราด้วยนะครับก็คืออ่าเราก็มีลูกค้าไปให้เขาเขาก็ได้เคสเนาะแล้วก็ลูกค้าก็คนที่จะซื้อบ้านเนี่ยก็จะได้วงเงินเพิ่มขึ้นนะครับ เนาะก็เป็นไอเดียเนาะเผื่อเอาไปใช้ในชีวิตเนาะเรื่องการติดต่อการประสานงานเนาะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ